ครับถึงสะพานกันแล้วนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับตกปลากับข้าว เนาะ เนี่ยมา ครับมาดูปลากันครับ สวิงเนี่ย อย่างเงี้ยเขาตักปลา เป็นยังไงครับม่วนว่ามือนี่
ม่วนครับ
เนาะ
สุด
สมกับการลอกก้อยเนาะ อืมเอาตะกร้าเฮาเด้ เอาตักเดี๋ยว มาดูปลากัน เหลืองนะครับอืม เอาคักเอาเนี่ย ปลาเหลืองนะครับ <laughs> แม่นเฮาสิได้หลายกว่าอาทิตย์ก่อนอยู่บ่ ฮะ
ปลาใส่ไง
เนาะ จะได้ปลาเงี้ยขาดวะ ใส่พี่น้ำ อึ๊บ นะครับมาดูปลากันครับ ได้กะ ติดฝากติดตามนะไม่เด้อครับพี่น้องครับ หมอชิตพาทัวร์นะครับสลิดเงี้ยสลิดสลิดเอาสลิดมาก่อน
โอ้ย ได้เหรอ
เอาคักเอาเนี่ย นี่ครับ จะทีมงานช่างแมวครับนี่ครับ หาเหมือนเดิม
แมวเหมือนเดิมครับผม
<laughs> อีเอาหมกไว้ข้างล่างนี่ สลิดน่ากลัว
ฮะ
นะครับสองตะกร้าผ่านไปแล้วนะครับมาดูซิ ตะกร้าที่สามเราจะเป็นยังไงหนอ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 
โอ้ยค่านี้ปลาล้วนๆเลย
<laughs> คือคือกันนั่นแหละโอ้ย โอ้ยที่เหลือไม่ต้องออกกลับบ้านแล้วให้แมว
ไอ้แมว
<laughs> เฮียแมวบอกว่ามึงอย่าย้ำบ่อยนักสิ <laughs> โอ้ย นี่ครับมาไม่ต้องเลี้ยงหรอกเอา
คน คนตกไม่ได้นี่ตักปลาใช่ไหม
<laughs> คนไหนตักเยอะเอ้ยคนไหนตกปลาเยอะนั่นแหละคนนั้นเป็นคนตักปลา
เออ
เออ ตอนเราตกเราไม่ได้ถ่ายให้เห็นเฉยๆโอ้ย ไอโมเดอร์ครับ สามตะกร้านะครับ อืม กองเดียวรู้เรื่อง ตกปลากองเดียว เงี้ยได้หลายก็เถียวหันเด้
หลายกลัวครับ เดี๋ยวว่าหันสองหัว
เต็มเด้
โอ้เที่ยวเมื่อกี้ได้สองเนี่ยได้สามเลย
เออ ทีนี้ได้สามได้ป่ะนี่ โอ้ยข้าเอาเนี่ยให้เอาไปแจกคนข้างบ้านให้ผมนะไม่เด้อ เออเพิ่นจังสิบ่จมให้ยามเฮาเมาเราอ่ะ <laughs> จบเบิ่งแหน่บ่ทันเบิดเด้ครับ
สลิดหินเนี่ย
สลิดนี่มีตัวเดียวนี่เด้ขึ้นมาแล้วนี่เด้
แล้วขึ้นแล้วสลิป
นี่ไงสลิดนี่นี่ผมตบให้เบิ่งก็ได้ตัว เอาให้แมวโชว์ ตบหูสลิดให้เบิ่งแหน่ นี่ครับ บ่นัวหัวมวนกันครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจก็อยากตกปลามวนๆน้ำกันนะครับ นะบรรยากาศมวนๆกับไปเบิ้ง
จก
นะครับเบิดบ่
มันยังอยู่
ท่านเบิดบ่
ตัว แต่ผมจกไปเลย
จกบ่ได้บ่ไปยัง
มันเย็นไง
มันเย็นเขามีน้ำเย็นอยู่เด้
เลยดิมือ
อืมเอาคักเอาเนี่ย
ในห้องในห้องเงี้ยตักมาเบิดและบ่ เอ้ยไหน
ฮะ
ในห้องเงี้ยตักมาเบิดและบ่
ตักเบิดแล้วครับผมตักเบิดแล้ว
โอ้
เบิดแล้วไปนี่
จ้าเลย
โอเคครับ
เนี่ยอ่ะไปไปนะ
เป็นไงครับสัมผัสจังหน่อยเนี่ยเป็นไดทริปนี่
โอเคครับสุดยอดนะ
ครับ ครับทริปที่แล้วมันเป็นจังได
ตามคาดครับ
ตามคาดตามคาด
เนาะ เนี่ยขอถามหน่อยทำไมถึงปล่อยปลา
อ๋อเด็กใหม่หัดตก
อย่าบอกโอ้ยมึงกัดกูตลอดเลยกัดไม่เลิกเลย คนไหนผมหน่อยโอเคครับผมนะก็ยังไงก็ติดตามทริปหน้าเนาะเฮแมวนะครับกับทีมงานเฮแมวนะครับมาทีไรก็คราวที่แล้วเนาะกีตาก้าเนาะ
ครับผม เราแล้วแค่สองครับวันนี้เพิ่มอีกเป็นสาม
สองอ่ะเที่ยวนี้มาแก้ตัวซ้ำ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในทริปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ